ลงมา เที่ยวในสวนสักแป๊บ เพื่อนๆจะพาไปดูอะไร ใครรู้จักชื่อบ้าง ช่วยบอกแม่น้ำเพชรด้วยนะคะ ไม่รู้อะไร แต่เขาบอกว่ากินกันได้เนาะ เนี่ยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นอะไรเอ่ย เป็นดอกอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นต้นของเขา คล้ายๆใบข่า ว้าย หมาน้อย หมาน้อย เครือหมาน้อยอยู่นี่ด้วย นี่ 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 เครือหมาน้อย นี่ เห็นไหมคะ พามาดูอันนี้ แต่เจอเครือหมาน้อยได้หนึ่งเครือ เครือใหญ่ด้วย อันนี้ต้องอนุรักษ์เอาไว้ เก็บเอาไว้ เห็นไหมคะ สวยๆเลย แม่น้ำเพชรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เขาเรียกอะไร ใครรู้ช่วยบอกแม่น้ำเพชรด้วยนะคะ ถ้ากินได้แม่น้ำเพชรจะได้เก็บเอาไว้ เอาไว้วันข้างหน้าให้ลูกให้หลานดูต่อไปจะไม่มีให้ลูกให้หลานดู ว่าให้คนรุ่นหลังดูแล้วนะคะนี่ ว้าย มาเจอเครือหมาน้อย มาเจอเครือหมาน้อย ได้เครือหมาน้อยหนึ่งเครือละ เพิ่มอีกหนึ่งเครือ นานๆ ได้ลงมาข้างล่าง อันนี้ต้นข่า ต้นข่านี่ก็สูงสูง โซนนู้นก็โซนข่า ทางนู้นนะคะ โซนต้นข่า อันนี้โซนหมาน้อยเฮงเฮง <laughs> หมาน้อยเฮงเฮง ไปไหนตามแม่แม่ อ๋อ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย แม่น้ำเพชร ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามา ไปไม่ถึงตรงนู้นเลย แม่น้ำเพชรไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำสวนเท่าไหร่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ขายของหนาวก่อน ขายของหนาว ขายผ้าหนาว แล้วลูกค้าไม่ค่อยลงมาถึงจะเข้ามาในสวนอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศในสวนแม่น้ำเพชรนะคะ ของที่ปลูกเอาไว้มันเป็นตามฤดูกาลเนาะ ตามฤดูกาลไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนั้นต้นอะไรเนาะ ไปดูหน่อยสิ ต้นอะไร ต้นข่าเหรอ เนี่ยค่ะ ต้นข่า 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 แม่น้ำเพชรลงคลิปให้ดูแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้ำเพชรนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจ้า